สิไปไถนารถติดขึ้นบ่ได้เด้อสิไปไถนาทงนี่ คุณพ่อใหญ่กะ ตัดหญ้าอยู่พี่น้อง เอารถ ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้เลย เด้อพี่น้อง เหตุการณ์ สิไปไถนา รถติดอีหยังตอนนี้ก็บ่รู้เด้อจ้ะพี่น้อง คุณนะ รถติดเข้ามาบ่ได้ น้ำ ฝุ่น หน้ากระทงใหญ่ๆ ดำหน้าแล้วแล้ว เด้อจ้ะ อันนี้ก็ว่าอัน รถติดอีกเด้อจ้ะไปอันนั้นเด้อ ผู้อ้ายกำลังเฮ็ดอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนี่ล่ะ นี่เด้อพี่น้อง รถติดขึ้นบ่ได้ โอ้ยพ่อใหญ่กะพ่อใหญ่กะตัดหญ้าอยู่พุ่น เบิ่งนี่ล่ะ น้ำก็ไหลบ่ทันนั่นเขามันก็ล่มเด้อพี่น้องเขาล่ม มองนี้ล่มเด้อจ้ะพี่น้อง มองนี้มันล่มเบิดทุกอย่างเลยเพราะว่าน้ำมันไหลเด้อจ้ะ <laughs> สิโยนอิหยังทิ่มระบาดที่นี่ คุณน่ะ พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ขึ้นบ่ได้ค่าอันนั้นมันมันขึ้นอันนี้บ่ได้อันนั้นเด้อจ้ะว่าสิขึ้นมาเพียแต่มันเป็นอันเขามันก็ขึ้นบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่าสิขึ้นทางนั้นแล้วก็ลงไปเอาเด้อจ้ะ บ่ทันได้อัน อันนั้นเด้อบ่ทัน บ่ทันได้อืม เด้อ ยังบ่ทันไถ ยังบ่ทันได้ไถนาเด้อพี่น้อง คุณน่ะ คุณพ่อใหญ่กะตัดหญ้าอยู่ขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้อง คุณเห็นไหม อันนี้ก็มารถติดอีกแล้วพี่น้อง สิไถให้นี่ไถไปไถมานี่ไปแล้วเด้อพี่น้อง อ้ายเอานี่ไว้ก่อนขึ้นบ่ได้เด้อจ้ะ ว่าสิลงมาทางนี้แต่ ว่าสิลงมาทางนี้แหละจ้ะแต่อ้ายเขาไปทางนั้นเด้อจ้ะ โอ้ย มามามาโอ้ อืมอันนี้มันไหลผ่านมาอันนั้นเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ น้ำกะไหลไปไหลมาอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เบิ่ง ไปแล้วเด้อจ้ะ อ่าไปได้เลย ไปแล้ว สิไถหน้าไปทางสิแล้วจ้ะ ยังไม่ได้ไถเลย เบิ่งเด้อจ้ะ ไถหน้ายังค่อยได้ รถจะค่าติดเด้อพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องจ้ะไปแล้วไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวอายเขาก็มา อันนี้จักแม่นอีหยังเอามาเฮ็ดหยังก็บ่รู้เด้อ อ้ายเอามาซื่อๆดอกจ้ะ เบิ่งนั่นน่ะมาแล้ว ลงทางนี้ก็บ่เป็นเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะหาหม้องลงยาก เบิ่งพี่น้องเอามาได้แล้ว เบิ่งดิล่ะ ดอกหญ้ากะติดอยู่หม้องหันอีก น้ำก็ใส่น้ำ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 
เอาโทรศัพท์วางไว้แล้วถอดเกิบออก
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เอาโทรศัพท์วางไว้แล้วถอด